14:10 ครับผม วันนี้พามาชมดำรงภาพยนตร์ครับ วันนี้วันที่ 14เด้อพี่น้อง เมษา65ครับ วันนี้โรงงานอยู่บ้านตะเมินนะครับผม ตรงศาลาหมู่บ้านครับ โอ้ทำไมร้อนแท้เนี่ย สุดยอดแล้วครับความร้อนวันนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปสอบถามเถ้าแก่ก่อนนะครับ วันนี้เป็นงานอะไรครับผม วันนี้ลงจอขนาดกี่เมตรนี่12ไหม12 เมตรเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ฝั่งนู้นเปิดกันตรึมฟังเลย <laughs> โอ้พนักงานมากี่คนในวันนี้ โอ้ทำไมมันร้อนแท้วันนี้อ๋อสวัสดีครับผมทำไมอู้งานอยู่บนนั้นคนเดียวเนี่ย
จำบอกก็
อ๋อรอของลง ครับผม
ถอยรถอะ
พี่ยุบไม่น้อยหนานี่
มันก็จะเศร้า
เมื่อคืนอยู่ตะเสา โอ้นะ ร้อนมากครับวันนี้ สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ โอ้ เป็นงานขึ้นบ้านใหม่หรือเปล่าครับนี่ บ้านสวยเลยครับฝั่งนี้ ร้อนมากเลยครับพี่น้อง สุดยอด <laughs> นะช่วงนี้ มา เดี๋ยวไปพูดคุยกับเฒ่าแก่หน่อยครับผม แกสวัสดีครับผม สวัสดีครับ งานอะไรครับนี่ ขึ้นมันใหม่บ่
บ้านใหม่
อ๋อเขาเสร็จแล้วเหรอหรือว่ายังไง
เสร็จแล้ว
อ๋อ โทรด่วนเลยบ่หรือว่ายังไงนี่
หาเมื่อวาน
หาเมื่อวานอยู่ตะเสา
จอด
เอ้าเมื่อวานไม่ได้ออกนี่
ไม่ออก
อ๋อวันก่อนเลยเนาะอยู่ตะเสา
บอกว่าสาว
12 เมตรวันนี้
2 เมตร อาจารย์ตั้ง16แล้วให้รื้อออก หรือเจาะปูนนี่
อ๋อ ตอนแรกจะลง16ไม่ไหวเนาะ
ลงแล้วให้อาจารย์รื้อออกจัน เลย
เพราะว่าเจาะปูนไม่ไหวเนาะ อ๋อวันนี้ก็เลยเอาแค่12นี่บอก อ๋อนี่บ้านเจ้าภาพ ขึ้นบ้านใหม่เสร็จแล้ว
ดึงถ่ายหน่อย จัน
วันนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผม โอ้ตอนนี้บ่าย 2ร้อนมากเลยครับพี่น้องสุดๆอ่ะ มากี่คน4 คน 5 คน โอ้นะ ใจก็อยากจะลง16ให้ครับแต่ว่าสู้เจาะปูนไม่ไหวครับพี่น้องเพราะว่า ต้องตอกสลิงนะครับก็เลยเอาแค่12แล้วกันนะ โชเฟอร์ก็ อยู่กับลูกกับหลานวะช่วงนี้
ครับ
อ๋อเห็นโพสต์อยู่
ลูกเขามา
อ๋อครับผม มีบุ๊กงานเข้ามาอย่างช่วงนี้
ยังเลยครับ
บอกยากเนาะ นะ จัดงานยากกันเหลือเกินช่วงนี้ ก็ยังดีนะครับช่วงเนี้ย ดำรงภาพยนตร์ได้ออกหลายหน่วยหลายวันนะ ตั้งแต่บ้านว่าก็2งาน ได้แต่เสาด้วย นะครับ ทูๆกันไป อ่ะเก็บบรรยากาศการติดตั้งครับพี่น้องโอ้ไม่ไหวครับผมร้อนมาก เอามาให้ชมเด้อนี่ครับผมรถหน่วยครับ แจ๋วเลยนะฮะ นี่ครับตอนแรกลงจอ16แล้วนะฮะรื้อออกดีกว่าไม่ไหวนะฮะเพราะว่า เจาะปูนนะครับผม พื้นที่ของ หมู่บ้านนะครับก็เลยเอาแค่12แล้วกันนะฮะ โอ้ตอนนี้ตอกสลิงแล้วครับผม วันนี้ก็ลงเบสข้างละ12เหมือนเดิมครับผมนะฮะ ตอนเย็นก็ มาคึกคักสนุกสนานกันได้ครับ อ๋อฝั่งนั้นโรงสีเนาะ นี่ครับบ้านเจ้าภาพอยู่นี้ครับพี่น้อง อีสานบ้านเราก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยมีหนังมีอะไรก็เรียกใช้กัน นะครับงานบุญงานบวช ต่างๆนะครับ แจ๋วเลยนะฮะ มีหนังมาสมโภช ได้ดูตอนเย็นเนาะ นะฮะก็ ไปแล้วครับผมตอนนี้ ผู้จัดการสมพรถอยรถแล้วครับผมเตรียมเอาตู้เบสลงแล้วไปเลยลูกเพ่ ระวังเหยียบเหล็กนะครับ เอาตู้ลงอีกข้างหนึ่งครับผม คิดถึงหนังคิดถึงเราดำรงภาพยนตร์ สุดยอดเลย ยาวเลยลูกเพ่ยาวไปนะฮะ เตรียมลงชุดตู้เบสครับผม โอ้ทีมงาน <laughs> นะ โอ้สุดยอดจริงๆครับผมร้อนมากเลยพี่น้องเอ้ยนะ นี่แหละครับอาชีพหนังกลางแปลง นอนกลางดินกินกลางทรายอากาศร้อนฝนตกหนาวยังไง ก็ต้องลุยอย่างเดียวครับผม 5:30ก็เริ่ม sound check แล้ว วันนี้เอามาให้ชมคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับกับการลงหน่วยของดำรงภาพยนตร์นะฮะ บ้านตะเมินครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอนะครับนี่ก็คือในส่วนของปัญหานะครับที่ ทำไมต้องรื้อจอ16ออกนะครับเพราะว่าเนี่ยครับ จะต้องปักสลิงนะครับผมมันจะมีปัญหากับพื้นปูนของเจ้าภาพ นะครับผมเป็นที่ของ หมู่บ้านด้วยก็เลย เอาแค่12แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือใช้สว่านเจาะนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟกระแทกต่างๆนะครับ แจ๋วเลย นะจอวันนี้ก็มีรองนิดน้อยนะครับ
ลงแค่คืบกว่าเองเนี่ย
ลงลึกไหมนี่
ไม่เยอะเลย
ลงได้นิดเดียว
มันลงแค่คืบกว่าปูนมัน กี่เซนล่ะ15 เซนมั้ง
อ๋อ
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเราลงจอ16นี่อันตรายเลยเนาะเพราะว่าปักไม่ลงนะครับ
อันตรายเลย ปูนมัน หนา15 เซน
นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่ตั้งให้นะครับจอ16พื้นที่มันตอกไม่ลงครับพี่น้องนี่ครับ ลงไปแค่ประมาณแค่นี้เองครับผม เจอลมแรงๆนี่อันตรายเลยนะครับถ้าลงแค่นี้นี่ อันนี้แค่ด้านหลังนะยังไม่นับข้างหน้าอีกนั่นน่ะจะสลิงอีก อันนี้ยังเหลือสลิงอีกนะครับพี่น้องอันนี้แค่เหล็กค้ำด้านหลังเฉยๆนะ โอ้นะครับผมอ่ะ ก็หวังว่าวันนี้ไม่มีลมนะครับ สู้ๆกันไป นะครับผม อ่ะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะไม่ไหวเหมือนกันครับผมผมก็จะเป็นลมแล้วนี่ โอ้ร้อนมากครับผมสุดๆเลย ตอนนี้ในส่วนของธงครับ ผู้จัดการผม จอนี่ตั้งได้แค่นี้แหละครับลงมา ตั้งหลักก่อนไม่ไหวครับสู้ไม่ไหว นะร้อนเกิน
คนทำใหญ่ๆเนาะเก่งเลย
<laughs> ร้อนมากเนาะ รื้อตั้งรื้อตั้งสุดๆเลย โอ้นี่ครับขนาดนั่งร้านนี่จะต้องใช้ระดับน้ำนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ ไม่ใช่ว่าจะตั้งอย่างเดียวนะครับนี่นะครับต้องเป๊ะขนาดนี้เลย โอ้สวัสดีครับผมวิศวกรใหญ่วันนี้ <laughs> นะ ผู้จัดการเนื้อหอมของผม ครับผมก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมครับการติดตั้งวันนี้ ขอประทานอภัยทางเจ้าภาพด้วยนะครับผมอาจจะลงให้แค่12แล้วกัน นะ16ไม่ไหวจริงๆครับผมตอกสลิงไม่ได้แล้วครับผม นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเด้อสู้ๆกันไปครับอากาศ หิมะตกแล้วตอนนี้จะเจือโลกเลย <laughs> ไปแล้วครับผมคลิปนี้คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสู้ไม่ไหวแล้วพี่น้องไปก่อนแล้วครับ